ครับกราบสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ วันนี้ตาชัยยายส่ายเดินทางขึ้นเหนือสุดในสยามนะครับ มาชมความงดงามที่ชายแดนสามแผ่นดิน ถิ่นวัฒนธรรมล้านนา ล้ำค่าพระธาตุดอยตุง ผดุงวัฒนธรรม รสล้ำข้าวสาร หอมหวานลิ้นจี่ สตรีโสภา ชาเลิศรสสับปะรดนางแลนะครับ ยายส่ายครับ จะพาเยี่ยมชมความงดงามของสวนสาธารณะ จังหวัดเชียงรายนะครับ ตามยายส่ายไปเลยครับท่านผู้ชม จะให้เห็นความงดงามของสวนสาธารณะจังหวัดเชียงรายที่งดงาม พร้อมกับดูแมกไม้เมืองหนาวครับ บริเวณสวนสาธารณะจังหวัดเชียงรายนะครับ ติดกับถนนคนเดินนะครับ ถ้าเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามของถนนคนเดินจังหวัดเชียงรายในช่วงวันเสาร์นะครับ ก็จะได้เห็นความงดงามของสวนสาธารณะแห่งนี้ในช่วงเย็นๆนะครับ ท่ามกลางบรรยากาศและแมกไม้ บริเวณสวนสาธารณะร่มรื่นมากครับ แล้วก็มีแมกไม้ทางภาคเหนือครับ มีให้เราเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้นะครับ มีแมกไม้เมืองหนาวนานาพันธุ์ครับ ให้เราเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามพร้อมถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในการเดินทางมาที่จังหวัดเชียงรายครับ เหนือสุดในสยามนะครับ ความงดงามเหล่านี้ครับกำลังรอท่านผู้ชมอยู่นะครับ มีโอกาสนะครับขึ้นทางภาคเหนือ ก็อย่าลืมแวะเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้นะครับ เป็นไม้ดอกเมืองหนาวที่งดงามมากครับท่านผู้ชม ครั้งหนึ่งพูดไม่ได้เลยว่าถ้าผ่านขึ้นมาทางภาคเหนือครับ อย่าลืมแวะเข้าไปชมสวนดอกไม้ เพื่อเห็นความงดงามและก็ดื่มด่ำกับไออุ่นในเมืองหนาวในช่วงฤดูหนาวช่วงนี้นะครับ มีไม้ดอกไม้ประดับนานาพันธุ์ครับ แล้วก็ประดับประดาด้วยไฟแสงสีต่างๆนะครับ บริเวณต้นไม้ใหญ่ทำให้เราหลงใหลในความงดงามที่สรรสร้างขึ้นโดยจังหวัดเชียงรายครับ เพื่อตอบสนองนะครับ นักท่องเที่ยวที่เข้ามาเยี่ยมชมความงดงาม และได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในการเดินทางมาถึงจังหวัดเชียงรายนะครับ ดูความงดงามครับ ที่ยายส่ายได้ถ่ายรูปเป็นที่ระลึกในการเดินทางมาถึงนะครับ ความงดงามเหล่านี้นะครับ รอท่านผู้ชมเข้าไปพิสูจน์ความงดงามบริเวณสวนสาธารณะจังหวัดเชียงราย ซึ่งงดงามด้วยไฟแสงสีต่างๆ ตลอดแมกไม้เมืองเหนือนะครับ ให้เราเข้าไปเยี่ยมชมความงดงาม หลังจากจับจ่ายซื้อสินค้าบริเวณถนนคนเดิน บริเวณด้านข้างสวนสาธารณะเป็นที่เรียบร้อย ก็สามารถนะครับนำอาหารเข้ามาดื่มด่ำกับบรรยากาศภายในสวนสาธารณะกันได้นะครับ เป็นความงดงามมากครับที่สวนสาธารณะจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับ พร้อมกับเราได้ชมแมกไม้เมืองหนาวมีจำนวนมากครับ ตาชัยว่าเป็นสวนสาธารณะที่งดงามมากครับท่านผู้ชมและก็ได้ชมดอกไม้เมืองหนาวจำนวนมากนะครับ และตาชัยยายส่ายก็ขึ้นทางภาคเหนือครับในช่วงนี้ กดติดตามเราไว้ครับจะไปที่ไหนต่อนะครับ เพื่อนำเสนอแหล่งท่องเที่ยวต่างๆ เชิงธรรมชาติและวัดวาอารามที่งดงามบริเวณ ทางภาคเหนือสุดนะครับของจังหวัด เชียงรายนะครับ หรือเหนือสุดในสยามก็ว่าได้นะครับ ดูความงดงามของแมกไม้ครับ มีหลากหลายสายพันธุ์นะครับท่านผู้ชมมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเวียนเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้ที่ จังหวัดเชียงรายกันนะครับ และตลอดในวันนี้นะครับที่ตาชัยเดินถ่ายทำอยู่ตอนนี้ก็มีนักท่องเที่ยวหลั่งไหลกันเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามของแมกไม้เมืองเหนือนะครับ มีจำนวนมากครับ แล้วก็สวยงามมาก ประกอบกับบรรยากาศในช่วง ที่ตาชัยมาถ่ายทำในช่วง กลางฤดูหนาวครับของเมืองเหนือก็อบอุ่นครับร่มรื่นและก็เย็นสบายนะครับ อากาศไม่หนาวเท่าไหร่นะครับ ก็ อุณหภูมิกำลังพอดีครับ ในการเยี่ยมชมความงดงามของแมกไม้เมืองเหนือนะครับ ในช่วงนี้ ดูความงดงามของบริเวณต้นไม้ใหญ่นะครับ ที่ประดับประดาด้วยไฟแสงสีหลากหลายครับทำให้เรา ชื่นมื่นครับ ดื่มด่ำกับธรรมชาติของแมกไม้ในสวนสาธารณะตลอดได้เห็นความงดงาม ของการตกแต่งสวนสาธารณะที่จังหวัดเชียงรายได้อย่าง งดงามและก็ ชื่นอกชื่นใจครับได้มาเยี่ยมจังหวัดเชียงรายแห่งนี้ครับ พูดไม่ได้เลยว่าสวนสาธารณะแห่งนี้สวยสดงดงามจริงๆ มีโอกาสนะครับ เรียนเชิญนักท่องเที่ยวต่างๆ และก็ท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ มีโอกาสขึ้นทางภาคเหนือก็อย่าลืมแวะ เยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้นะครับ ที่ สวนสาธารณะจังหวัดเชียงรายครับ ถ้าเดินทางมาช่วงในวันเสาร์ครับ ก็จะได้เดินตลาดนะครับ คือถนนคนเดินที่ บริเวณรอบสวนสาธารณะแห่งนี้ มีนักท่องเที่ยวตลอด ชาวบ้านครับที่เข้ามาจับจ่ายซื้อสินค้าแล้วก็มาดื่มด่ำธรรมชาตินะครับ มาลิ้มรสอาหารที่ถนนคนเดินจังหวัดเชียงราย แล้วก็นำเข้ามาดื่มด่ำที่สวนสาธารณะกันได้ครับ ดูความสวยสดงดงามของสวนสาธารณะ จังหวัดเชียงรายอีกครั้งหนึ่งครับ มีแมกไม้ของเมืองเหนือมีจำนวนมากจริงๆครับท่านผู้ชม ประกอบกับ ชมไฟแสงสีในช่วงพลบค่ำครับของสวนสาธารณะแห่งนี้ทำให้ ชื่นอกชื่นใจครับ และก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติในช่วงฤดูหนาวนะครับ และเป็นอีกหนึ่งแหล่งท่องเที่ยวที่ตาชัยยายสายขอแนะนำครับ ต้องแวะชมความงดงามของสวนสาธารณะ จังหวัดเชียงรายให้ได้นะครับ ท่านผู้ชมมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ ยายสายก็จะพาเดินชมโดยรอบนะครับ บริเวณสวนสาธารณะนะครับของจังหวัดเชียงรายนะครับ เป็นพื้นที่ที่กว้างขวางมากครับ และก็มี นักท่องเที่ยวตลอดท่านผู้ชม ทุกท่านนะครับที่ได้เข้ามาเยี่ยมชมมีโอกาสก็อย่าลืมแวะเข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้ ดูมวล ประชาชนครับและก็นักท่องเที่ยวครับหลั่งไหลเข้ามาถ่ายรูป เป็นที่ระลึกนะครับในการเดินทางมาถึงสวนสาธารณะจังหวัดเชียงราย และก็ได้ดื่มด่ำกับธรรมชาติด้วยแมกไม้เมืองเหนือที่รอท่านผู้ชมเข้าไปถ่ายรูปแล้วก็เยี่ยมชมความงดงามเหล่านี้นะครับ เป็นความงดงามที่หาชมได้ยากครับ เป็นสวนสาธารณะที่ตาชัยยอมรับว่าสวยสดงดงามมากครับ ดูความงดงามบริเวณโดยรอบอีกครั้งหนึ่งครับยายสายก็จะพาเดินชมโดยรอบ ดูความงดงามครับยายสายแนะนำให้ ชมมวลดอกไม้ทางภาคเหนือครับที่กำลังเบ่งบาน รอนักท่องเที่ยวต่างๆนะครับเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามช่วงฤดูหนาวนะครับ กดติดตามตาชัยยายสายเอาไว้ด้วยนะครับจะไม่พลาด แหล่งท่องเที่ยวต่างๆนะครับที่ สวยสดงดงามและวัดวาอารามนะครับตาชัยจะนำเสนอ ให้ท่านผู้ชมได้ชมต่อไปนะครับกดติดตามเราเอาไว้ครับจะไม่พลาดสิ่งดีๆเหล่านี้นะครับ ดูความงดงามของแมกไม้ตาชัยว่าสวยงามมากครับท่านผู้ชม เป็นแมกไม้เมืองเหนือที่สวนสาธารณะจังหวัดเชียงรายได้สรรสร้าง ขึ้นเพื่อรองรับนักท่องเที่ยวที่หลั่งไหลกันเข้ามาเยี่ยมชมความงดงามของไม้เมืองหนาวนะครับ ประกอบช่วงนี้นะครับใกล้ต้นฤดู เดือนกุมภาพันธ์นะครับเป็นช่วง เดือนแห่งความรักนะครับก็อย่าลืมเข้าไปเยี่ยมชมความงดงามที่สวนสาธารณะจังหวัดเชียงรายกันได้นะครับ ครับยายสายก็จะพาท่านผู้ชมเดินชมเข้าไปเรื่อยๆครับจนถึงบริเวณอุโมงค์กล้วยไม้นะครับจะงดงามขนาดไหนเดี๋ยวตามยายสายไปครับ ดูไม้เมืองหนาวครับงดงามจริงๆครับท่านผู้ชมกำลังเบ่งบานรอนักท่องเที่ยวต่างๆและ ผู้ผ่านไปผ่านมานะครับเข้าไปเยี่ยมชมความงามเหล่านี้นะครับที่จังหวัดเชียงรายนะครับเหนือสุดในสยามนะครับ และในช่วงนี้ครับตาชัยยายส่ายเดินทางขึ้นทางภาคเหนือก็จะแนะนำวัดวาอารามต่างๆ อันงดงามตลอดแหล่งท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติครับ ผ่านตาชัยยายส่ายนะครับ ถ่ายทำให้ท่านผู้ชมได้เห็นความงดงามของทางภาคเหนือสุดในสยามของเราคือจังหวัดเชียงรายนะครับ อากาศในช่วงนี้เย็นสบายครับท่านผู้ชมของทางภาคเหนือเป็นช่วงกลางฤดูหนาวของประเทศไทยนะครับ มีโอกาสอย่าลืมแวะเวียนเข้าไปดื่มด่ำความงดงาม และก็ธรรมชาติของแมกไม้เมืองเหนือนะครับ เป็นการสรรสร้างงานขึ้นมาให้ท่านผู้ชมและนักท่องเที่ยวครับ เข้าไปเยี่ยมชมความงามที่สวนสาธารณะจังหวัดเชียงราย และเราจะได้เดินโดยรอบนะครับ ของสวนสาธารณะ โดยเฉพาะช่วงวันเสาร์ครับ ก็จะมีถนนคนเดินให้เราจับจ่ายซื้อสินค้านะครับ สามารถนำสินค้าหรืออาหารนะครับ เข้ามาทานบริเวณสวนสาธารณะกันได้นะครับ นี่คืออุโมงค์แห่งความรักที่ตาชัยว่าครับ เป็นอุโมงค์กล้วยไม้ที่งดงามมากครับ ครับ ก่อนจบคลิปนี้ครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามตาชัยยายส่ายเอาไว้ครับ จะไม่พลาดความงดงามเหล่านี้ สำหรับวันนี้ตาชัยยายส่ายขอกล่าวคำว่า สวัสดีครับ